9 ธันวาคม 2510
ทีแรกบอกให้รู้ว่า ไอ้คำสองคำนี้ เรื่องภาวะสองอย่างนี้มันเป็นต้นเงื่อนต้นตอของทั้งหมด เพราะมันเป็นเรื่องรู้สึกตามสัญชาตญาณมันได้แม้กระทั่งสัตว์หรือต้นไม้เรื่องได้เรื่องเสีย นี่คนมีปัญญามาก จึงขยายออกเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ที่มันเป็นคู่ตรงกันข้ามไปเรื่อย ไอ้คู่ทั้งหมดนั้นไม่มีความหมายแล้ว ในตัวมันเอง มันมีความหมายตรงที่มันได้หรือเสีย ต้องพูดซ้ำทบทวนซ้ำเรื่องนี้ ก็จะได้ว่าไม่เข้าใจ หรือจับไว้ได้ไม่หมด นี่จะเพียงแต่เข้าใจก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้หรอกต้องเห็นแจ้งเห็นแจ้งยิ่งกว่าเข้าใจ นั่นเราไปคิดทบทวนไปสังเกตไปทบทวนไอ้เรื่องได้เรื่องเสียนั่น เป็นความจริงเป็นของจริงเกิดได้เห็นได้ด้วยสัญชาตญาณ ส่วนทั่วบุญบาปดีชั่วสุขทุกข์นี่มันเป็นความหมายของคำพูด ที่พูดใหม่พูดกันใหม่พูดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความรู้สึกสติปัญญาของมนุษย์ ที่บัญญัตินี่ว่าดีว่าชั่วว่าผิดว่าถูกว่าบุญว่าบาปนี่มันมนุษย์มันพูดทีหลัง แต่ถ้าเรื่องได้เรื่องเสียนี่ไม่ต้องพูดไม่เกี่ยวกับคำพูดก็ได้ มันรู้สึกได้โดยไม่ต้องพูดไม่ต้องสอน ไอ้คำว่าสุข ทุกข์นี่อาจจะรู้ได้โดยไม่ต้องพูดต้องสอนก็จริงแต่มันขึ้นอยู่กับไอ้คำว่าได้ว่าเสียถ้าได้แล้วก็เป็นสุขถ้าเสียแล้วก็เป็นทุกข์ นั่นเรายกออกไปได้ไอ้พูดว่าสุขว่าทุกข์เอาไว้พูดได้เรื่องได้เรื่องเสียก็พอ ถ้าได้แล้วก็เป็นสุขความหมายคำว่าได้มันทำเป็นสุขถ้าเสียทำเป็นทุกข์ มารู้สึกได้ตามสัญชาตญาณ นั้นผมจึงแนะ ลงไปชั้นหนึ่งก่อนว่าให้ดูสุนัข สุนัขมีความรู้สึก ได้ชัดเจนว่าเรื่องได้เรื่องเสียมันรู้ได้กินกับไม่ได้กินเรื่องได้เรื่องเสีย ได้นอนสบายก็ได้ไม่นอนสบายนี่มันเรื่องได้เรื่องเสียมันรู้สึกโดยไม่ต้องมีใครสอนมันไม่ต้องไม่รู้จักชื่อเรียกแต่มันรู้สึกตัวจริงได้ ส่วนคำว่าผิดถูกดีชั่วบุญบาปนี่สุนัขไม่อาจจะรู้ ตอนนี้มันเป็นเรื่องคำพูด เป็นเรื่อง พูดบัญญัติพูดในหมู่สัตว์ที่มีคำพูดแล้วก็บัญญัติคำพูด เอาทีนี้เราย้อนไปยังคนป่าที่คล้ายๆกับสัตว์ คนป่าสมัยอายุหินหลายพันปีหมื่นปีแล้ว ไม่ได้เรียนเรื่องธรรมะเรื่องศึกษาอะไรเลย มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนป่าเหล่านี้ ถ้าพูดว่าดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์มันก็ไม่รู้ แต่มันรู้สิ่งหนึ่งซึ่งรู้โดยไม่ต้องพูดไม่รู้จักชื่อคือได้คือเสีย คนป่านั้นรู้ว่าได้เช่นไปล่าเนื้อได้มาก็รู้ว่าได้ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้เสียนั้นมีความหมายตรงที่ว่าถ้าได้มาแล้วก็ทำให้ สบายเป็นสุขเสียก็คือไม่สบายเป็นทุกข์ ถ้าเราได้ปกติเราก็สบายเราไม่ได้ปกติเราก็เป็นทุกข์เป็นเจ็บเป็นไข้ นั้นสัตว์เดรัจฉานก็ดีคนป่าที่ยังเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ก็ดีรู้จัก ภาวะที่เรียกว่าได้ว่าเสียอย่างแท้จริง แต่ถ้ามันไม่พูดมันก็ไม่มีคำพูด ทีนี้มนุษย์มันมาขยาย คำพูดเรื่องเป็นผิดถูกดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ เรื่องผิดก็คือไม่ได้หรือเสีย ถูกก็คือได้ แต่คำว่าผิดถูกนี่มันต้องหมายถึง ได้เสีย ที่ตรงตามเรื่องของมันเพราะคำว่าได้เสียมันมีหลายชั้นไม่ใช่เพียงแต่ได้วัตถุได้เงินนะ มันมีหลายชั้น แต่ความหมายมันแบ่งกันได้ว่าถ้าเป็นฝ่ายได้ได้เงินได้ของได้ชื่อเสียงได้นิพพานได้ความสงบได้อะไรต่างๆนี้เรียกว่าฝ่ายได้ ฝ่ายเสียคือไม่ได้เหล่านั้น นั่นเราเรียกว่า ผิด หรือถูก ดีหรือชั่วบุญหรือบาป ไอ้ความได้ความเสียเนี่ยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา แล้วมันต้องคู่กันเสมอถ้าไม่มีได้ ก็ไม่มีเสียหรอกถ้าไม่มีเสียมันก็ไม่มีได้หรอก คือมันไม่มาทำให้เกิดความหมายได้ มันมีเสียมันเป็นคู่เปรียบ คู่เทียบ การได้มันจึงมีความหมายหรือมีค่าขึ้นมาความได้ หรือถ้าไม่มีความได้มาเปรียบความเสียมันก็ไม่มีเหมือนกัน เราไม่รู้สึกได้เสียแต่เดี๋ยวนี้มัน ตามธรรมชาติมันต้องมีรู้สึกได้เสีย เป็นไปหาอาหารกินได้ก็ได้กินวันนี้ไม่ได้หิวอด เดือดร้อน เนี่ยความรู้สึกว่าได้ว่าเสียมันเกิดได้เองตามธรรมชาติรู้สึกได้เองตามธรรมชาติและมีอยู่เองตามธรรมชาติ มนุษย์หรือสัตว์ก็ตามมันต้องการอะไรอย่างนะเสมอไป ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือเสีย นี่ที่มันต่ำลงไปจากสัตว์เดรัจฉานก็คือต้นไม้ ต้นหญ้าต้นบอนอะไรแบบนี้ มันก็มีได้มีเสีย เพราะมันมีชีวิตเหมือนกัน ต้นหญ้านี่มันมีชีวิตมันอยากกินน้ำอยากได้แสงแดดอยากกินอาหาร นั่นนี่ถ้ามันได้ มันก็ รู้สึกว่ามันได้ ถ้ามันไม่ได้คือมันเสียมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ เพราะมันจึงต่อสู้เพื่อได้ มันจะ เอารากไปทางนี้รู้ว่าทางนี้มีอาหารมีน้ำมันก็ส่งรากเข้าไปทางนี้ใหญ่เลย รู้ว่าทางนี้มีแสงแดดหาแสงแดดได้ไม่มีใครบังก็ออกกิ่งไปทางนี้เพื่อได้แสงแดด มันกลัวเสีย มันอยากได้ แต่มันไม่อาจจะพูดได้ว่าไอ้ที่ได้นั่นคือบุญหรือดีหรือสุข มันพูดไม่เป็นมันไม่มีความหมายทางคำพูด ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์นี่เป็นเรื่องพูดบัญญัติทับลงไปบนเรื่องได้เรื่องเสีย เป็นเรื่องคำพูดเพราะฉะนั้นสัตว์หรือต้นไม้หรือไม่มีการพูดไม่มีความหมายดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ แต่มีความหมายเรื่องได้เรื่องเสีย ถ้าได้เสียมาอย่างถูกต้อง หรือก็ได้อย่างถูกต้องดีกว่า มันก็ รอดชีวิตมา ถ้าไม่ได้อย่างถูกต้องมันก็ตายแล้วก็สูญพันธุ์แล้วจะเป็นหญ้าบอนต้นไม้ก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามมันต้องตายแล้วและสูญพันธุ์แล้ว แล้วมันต้องได้สิ่งที่มันจะต้องได้ควรจะได้อย่างถูกต้องเรื่อยมา ได้อาหารได้ดินฟ้าอากาศได้สิ่งแวดล้อมได้อะไรถูกต้องเมื่อมันรอดชีวิตมาหลายหมื่นปีหลายแสนปีหลายล้านปี ดูความหมายของคำว่าได้